สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี vtec Giotto คันนี้ปี สองพันสี่ ค่ะ ท็อปสุดเลยนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด นะคะ ขายเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรถที่กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ เอส ยู วี ขายเงินสดนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี vtec Giotto คันนี้ปี สองพันสี่ ค่ะ ท็อปสุดนะคะ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เครื่องยนต์ vtec ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียง standard นะคะ ติดมากับรถเลยนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ เทป แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ภายในสีเบจด้วยนะคะ สภาพสวยสุดๆเลย มี rack หลังคาด้านบนด้วยค่ะ กว้างนั่งสบายค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวกว้างนั่งสบายต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน คุ้มสุดๆเลยค่ะ ขับดีสุดๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากที่จัดไฟแนนซ์นะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ เดี๋ยวแอมหาไฟแนนซ์ให้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องดาวน์นิดนึงนะ เพราะรถหลายปีแล้วค่ะ แต่โดยรวมแล้วนะ ดูจากสภาพแล้วนะคะ คันนี้ปี ศูนย์สี่ ได้สภาพนี้ถือว่าสมบูรณ์สุดๆเลยนะคะ และเป็นรถที่ขับดีแล้วก็ทนทานมากๆเลย คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ ภายในกว้างสุดๆเลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลย เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์ vtec นะคะ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ คุ้มสุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี สภาพสวยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี vtec Giotto ท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสี่ ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ